Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. เอ้ยชมเฮียสิ Happy birthday to you. You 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 you.
เพลงอะไรวะ เสียงสนองหา
ทำไมมึงมองกูแบบนี้วะ
เย้ขอบคุณมากมาก
ขอให้มีความสุขมากนะสวยสวยคือร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณ
มึงรู้ไหมกูกับตาหนอคิดแผนการเด็ดนะคะ ก็คือออกมาปุ๊บนะ ถ้าเมื่อกี้เราซื้อแบบว่าตรงเซเว่นแถวบ้านทุกคนก็จะรู้หมด ถ้าเราถือถุงเข้าไป ก็ทุกคนก็จะถามซื้ออะไรมา เพราะฉะนั้นนะคะ เราเลยแบบว่าใช้มันสมองและหน้าตาและความสวยของเรานะคะ คิดแผนการนี้ขึ้นมา
ขอบคุณมากเลย
เมื่อกี้ยูตอนที่มึงแยกไปยู
ก็รู้
บอกกูว่าเดี๋ยวตามมันต้องไปซื้อเค้กกับตาหน่องแน่เลย
จริงเหรอ
ไม่รู้
ไม่มีใครรู้หรอกแผนวันนี้วันเกิดยุนะคะ สวย น่ารักจิตใจดี งดงาม